สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แก้วฟ้าโดนเจ้านายสั่งมานะคะ ให้มาแหล่ด่าอีโรสนะ <laughs> ถ้าด่าแบบคนทั่วไปนะคะอีโรสมันสวนกลับมาแน่ เลยขอด่าเป็นแหล่ ถ้าเกิดว่ามึงแน่ มึงแหล่ตอบกลับมาอีโรส ขอ เอ่ยสุนทร ขอ เอ่ยสุนทรเป็นกลอนสดสดแลด่าอีโรสกบฏบ้านเมืองดูหมิ่นเบื้องสูงนะมึงไม่รุ่งไม่เรืองแม่เลี้ยงมาเปลืองทั้งข้าวทั้งปลาลืมถิ่นกำเนิดเอานะมึงเกิดที่ไหน หัวใจมึงไพร่ใช่ไหมอีบ้า ใจมึงจึงเน่า โง่เขลาปัญญาจึงได้หยาบช้า ใจหมาสิ้นดีพื้นที่ของไทยป้องไว้เรื่อยมาเพราะองค์ราชา รักษานานปีเสียเลือดเสียเนื้อต่อสู้ภัยรีก็เพื่อให้มี พื้นที่ของไทยท้าวเทพสตรี ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรย่าโมต่อกลอนกอบกู้เอาไว้ตากสินองค์ดำยังจำขึ้นใจ แล้วมึงเป็นใคร จึงได้ย่ำยีโถ มึงแล้วชาติ โถมึงแล้วชาติใจสัตว์บัดซบ ให้มึงเป็นศพ ดินกลบเป็นผี นรกรอรับ อีคนอับปรีโลกนี้ไม่มีใครดีกับมึงผู้คนสาปแช่งแม่งชั่วช้ามึงไม่ศรัทธา อย่ามาทะลึ่งฝากแหล่เพลงนี้ไปสอนใจมึงหากยังไม่ซึ้งให้ลามาตายสงสารพ่อแม่ สงสารพ่อแม่ที่แกสอนสั่งอีโรสไม่ฟังทำพังเสียหายลูกทำอย่างนี้อัปรีจันไร ทั่วโลกออนไลน์เขาไม่เยินยอจงเลิกทำชั่ว จงเลิกทำชั่วทำตัวน่าเกลียดให้เป็นเสนียดโซเชียลเลยหนอ ถ้ามึงดื้อรั้นยังดันไม่พอ นรกเปิดรอ คนเลว อย่างมึง ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยกันแชร์นะคะแชร์ไปให้มันถึงอีโรสฟังกูแหล่ถ้าแน่มึงก็แหล่ตอบกลับมาเลย